โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้อง Action Camera ของ Osmo DJI Osmo Action Camera ครับ นะครับ ก็ ข้างในกล่องก็จะประมาณนี้ครับ มีตัวกล้อง มีแบต มีสาย แล้วไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่า อันนี้ผมแกะไปแล้วบางส่วน นะครับ กล่องก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับตัวกล้อง ตัวนี้มีเคสมาให้เลย ก็ตัวนี้เป็นกล่อง อุปกรณ์ด้านใน นี่เป็นของค่าย DJI ครับ นี่ครับภายในกล่องก็จะมี กล่องแบตเตอรี่ เป็นสาย นี่เป็นแป้น แป้นสำหรับยึดพวกหมวกพวกอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้มันจะเป็นระบบแบบ ล็อก แบบหมุนล็อกครับ นี่ครับ ถอดออกได้ หมุนแล้วล็อก นี่ครับ เราต้องการจะปลดล็อกก็แค่กดนี่ครับ แล้วก็หมุนแค่นี้เองครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแป้นโค้งครับ นี่ครับ นี่แป้นโค้งมาให้ ตัวนี้เป็นแป้นเรียบ นี่ครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ หมุน ปึ๊กพอดัง พอได้ยินเสียงดังแก๊กนี่คือแน่นแหละ ขยับไม่ได้ละ ถ้าเราต้องการปลดแค่กดตรงนี้ครับ นี่ครับ กดปึ๊บแล้วก็หมุนครับ ก็ออกแล้วครับ ตัวนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่ครับ มีแบตมาให้ครับ หนึ่งก้อนในกล่อง แล้วก็มีที่ใส่เมมด้วยครับ ตรงนี้ครับ แบตเตอรี่ก็ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ สามจุดแปดห้า โวลต์ครับ นะครับ นี่แบตเตอรี่ที่แถมมาให้ในกล่องครับ เป็นของ DJI เลยครับ เป็นแบตอ่าโพลิเมอร์ครับ ไลออนโพลิเมอร์ นี่ครับ แล้วก็ตัวสายครับ สายชาร์จครับ เป็น ยู เอส บี Type C กับอ่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A ครับ นี่ครับ Type A อันนี้เป็น ยู เอส บี Type C ครับ ก็อันนี้เป็นน็อตสำหรับล็อก นี่ครับ น็อตล็อกของมัน ครับ อ๋อ ในกล่องก็จะมีคู่มือครับ ทำเก็บมาดีนะครับใช้คุ้มค่าจริงๆนี่ครับอันนี้เป็นใบรับประกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ครับคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยครับ นี่ครับภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัว ตัวกล้องเลยครับอันนี้ผมแกะไปแล้วบางส่วน ตัวกล้องจะเขียนเลย Osmo Action ของ DJI ครับ นี่ครับ ด้านบนก็ตรงนี้ครับมีปุ่ม ด้านข้าง นี่ครับ นี่ส่วนของหน้าจอเต็มๆตรงนี้เป็นลำโพง นะครับก็ถือว่าสวยมากครับ งานโอเคเลยครับเราไปดูกันดีกว่าข้างใน นี่ครับเวลาเปิด เวลาเปิดแล้วแค่กดนี่เองครับ ดึงมาครับ นี่ครับ ง้างออก แล้วก็ดัน ดันที่กล้องออกมาเลยก็ได้ครับ นี่ครับ แค่นี้เอง นี่ครับ นี่ตัว ก็ถือว่าสวยอยู่ งานใช้ได้อยู่ อาจจะไม่แบบเนิร์ดๆเหมือนอีกยี่ห้อหนึ่ง นะครับ นี่ครับพอใส่แบตไปก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ใส่แบต สังเกตดูดีๆครับ กับตรงนี้ครับ นี่ครับเวลาถอดก็เหมือนกันครับกด กดตรงนี้ลงปุ๊บมันจะเด้งมาหน่อยนึงแล้วก็กดตรงนี้ทีครับกดไปทาง ทางขวามือนี่ครับ ปึ้งนี่ครับแบตก็จะเด้งออกมาแล้วครับ แค่นี้เอง เวลาใส่ก็สังเกตดูซีลตรงนี้ดีๆครับ ถ้ามันหลุดอะไรก็พยายามจับให้มันลงหรอกแต่จริงๆมันไม่หลุดหรอกครับ แค่ดูเฉยๆเพราะว่าวิธีสังเกตก่อนที่ว่ามันแบบ น้ำมันจะเข้าได้ วิธีใส่ก็คือแค่กดแค่นี้ครับ กดเข้าไปพร้อมกันครับ นี่ครับ แค่นี้ สังเกตคือตรงนี้สีส้มมันจะหายไปสีส้มตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยหายไปเนี่ยครับเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าใส่ไปใช่ปุ๊บเสร็จ มันจะมีสีส้มออกมาเห็นไหมครับ นี่ครับ ให้กดไปให้สุดเลยครับนี่ครับสีส้มมันจะหายไปนั่นคือเราเราล็อกแบตได้แน่นละ ล็อกแบตได้แน่นละอันนี้น้ำก็จะไม่เข้าละ นะครับ เอามาลองเปิดเครื่องดูเลยครับ เปิดเครื่องก็กดตรงนี้ครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดเครื่อง นี่ครับผมมาแล้ว ตอนนี้ก็จะแสดงบอกว่าไม่มีเมมนะครับ พอดียังไม่ได้ใส่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตบอกเปอร์เซ็นต์แบตไว้ อันนี้จะเป็นโหมดครับ เลือกโหมด อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอ อันนี้เป็นวนลูป อันนี้เป็น slow motion ตัวนี้เป็น เอช ดี อาร์ วิดีโอ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอธรรมดา นี่ถ่าย time lapse ได้ hyperlapse นี่มาอยู่ในโหมดของกล้องบ้าง กล้องก็จะเป็นถ่ายแบบ เอ บี อันนี้ถ่ายแบบหลายๆช็อต นี่ถ่าย photo ธรรมดา อันนี้ก็หลายช็อตเหมือนกันครับรัวๆ อันนี้ถ่ายแบบจับเวลา อันนี้ custom custom คือเหมือนกับว่าการสร้าง เรียกสร้างโปรไฟล์ของเราอะเช่นเราเซตไว้ เซตค่าตัวนี้ไว้เนี่ยครับ มันเซตได้อยู่ เลื่อนขึ้นครับ เนี่ยครับ สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า เลือกไว้ว่ากี่วิ อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราต้องการให้มันเซตไว้ เราก็แค่ นี่ครับ เลือกมาที่ custom ครับ แล้วกด save ได้เลยครับ เลื่อนลงมาครับ ปัดลงมานะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ custom เหมือนกัน แล้วก็นี่เพิ่มลดแสงตรงนี้ครับ อันนี้เป็นล็อกหน้าจอครับ ถ้าต้องการปลดล็อกแค่เลื่อนนี้ครับ แล้วก็นี้เป็นการตั้งค่าครับ เข้าเมนูตั้งค่าทั้งหมด นี่ครับ อันนี้ปรับ นี่ครับ ขึ้นลงแบบ auto อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ นี่ปรับกลับหัวไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ auto ปกติ อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆการโฟกัสอะครับ โฟกัสจุดไหนจุดไหนเนี่ยครับ แต่ก็จะโฟกัสแล้วกดถูกแค่นั้นเองครับ มันก็จะโฟกัสตามที่เราต้องการละ กดปิดผมไม่ได้ใช้ นี่คำสั่งเสียงครับ ขึ้นอยู่กับเราใช้หรือไม่ใช้ ผมกดปิดไปเพราะผมไม่ได้ใช้ นี่แบบ full frame screen front อันนี้ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คดูว่าเป็นอะไร นี่ไม่มีเมมมาเลื่อนไปไม่ได้ปกติถ้าเลื่อนมาทางเนี้ย มันจะเป็นดูพวกแกลเลอรี่ของเรา ดูที่เราถ่ายอะไรไว้ครับ ประมาณนั้น นี่ครับ เลื่อนด้านข้างก็จะเป็นปรับแบบ อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอปรับ auto อะไรเงี้ยครับ ปรับฟังก์ชัน ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ อะไรเงี้ยครับ speed shutter ปรับได้ตรงนี้ครับ white balance ก็ปรับได้ โอเคครับ เวลากดถ่ายครับ กดแค่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ปุ่มสีแดงครับ กดถ่าย แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราต้องการ ปรับให้มันเป็น เอ่อ เรียกอะไร ปรับมาที่ที่กล้องหน้าครับ เนี่ยครับ นี่ครับ มันก็จะมาเป็นกล้องหน้าแล้วครับ จะกลับเป็นกล้องหลังเหมือนเดิม ไม่ใช่กล้องหน้าดิ เป็นภาพโชว์ด้านหน้า เออ กดค้างไว้สองวิแค่นั้นครับ ภาพก็จะอยู่ด้านหน้าแล้วครับ แค่นี้เอง นี่ก็เป็นตัวเลนส์ ตัวนี้จริงๆมันถอดได้ครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจถอดยังไง ก็ไม่น่ายาก โอเคครับ นี่ครับ วิธีกดปิดก็กดค้าง กดปุ่มนี้ค้างมันสองวิก็ปิดแล้วครับ วิธีกดเปิดก็เหมือนกันครับ กดค้างสองวิ ก็เปิดแล้วครับ แค่นี้ครับ ไวครับ ตรงนี้ได้มาครั้งแรกต้อง register ก่อนนะครับ มันจะเชื่อมต่อด้วย บลูทูธแล้วก็ตัว Wi-Fi เชื่อมต่อ แต่ถ้าเกิดครั้งต่อไปก็ กดเข้ามาแล้วเชื่อมต่อด้วยโทรศัพท์ได้เลย มันจะถามแค่ครั้งเดียวครั้งแรกลง register เป็นพวกเกี่ยวกับการประกันของมันนะครับ ก็โดยรวมแล้วจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าสวยอยู่ครับ โอเคครับ ผมขอจบรีวิวตัว กล้อง DJI Osmo Action ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ตามรับชม Unbox ของผมนะครับ สวัสดีครับ